สวัสดีจ้ายายเพ็ญพนมรุ้งมาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อ้าวนะอ่าวันนี้จะทำอ่าคลิปสุดท้ายก่อนนะคะ ไม่ใช่คลิปสุดท้ายของของทั่วไปนะคะคลิปสุดท้ายของวันนี้จ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายเพ็ญพนมรุ้งกับภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิมจ้ะ แต่วันนี้ยายเพ็ญจะมาทำครีมแหกสำหรับคนผิวมัน เห็นไหม มันก็มีเองจะทำให้คนที่ผิวแห้งๆก็ไม่ได้นะพี่น้องเนาะเผื่อคนผิวมันด่านี่วันนี้ยายเพ็ญเปลี่ยนชุดด้วยค่ะเนี่ยค่ะ พี่น้องรู้ไหมจ๊ะว่า คนผิวมันเนี่ยบางทีเขาก็ เขามีอะไรนะเขาเรียก ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่ค่อยเป็นฝ้าเป็นกระเป็นฝ้าเนาะเพราะว่าคุณมีน้ำมันบนใบหน้าหรือผิวชุ่มชื้นเอาพูดง่ายๆเถอะ ที่นี่ยายเพ็ญก็เลยจะลองมาพาทำว่าเอาสูตรง่ายๆสามสูตรทำเองยุคโควิดยุคประหยัดค่ะ อันนี้ทำเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เขา มาติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดช่วยกดไลค์ช่วยอะไรด้วยนะคะ ช่วยยายเพ็ญดา จะได้มีกำลังใจไปไอ้ทำคลิปอื่นๆด้วยไปนะคะ เอาเป็นอันว่านะคะพี่น้องจ๋านี่ยายเพ็ญนะคะไม่ไม่นะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะเดี๋ยวโทษทีนะคะไปเอาน้ำร้อนก่อนค่ะ อู้เสียวกันด้วยนี่เสียวนะคะ น่าจะน้ำร้อน เอาน้ำร้อนเลยเพราะว่ายายเพ็ญจะละลาย ละลายครีม นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะมีสามอย่างพี่น้องจ๋าขอเป็นแค่สามอย่าง นี่แหละเอาสองถึงสามอย่างพอพี่น้องมีอะไรไหมคะอันดับแรกก็คือเอาง่ายๆก่อน อันนี้นางเอกของเรื่องวันนี้ค่ะก็คือวาสลีน วาสลีนก็คุณพี่น้องก็รู้อยู่แล้วว่ามีสรรพคุณปรับผิวให้เนียนนุ่ม คนที่ผิวแห้งผิวไหลใช่วาสลีนถูกไหมคะ แล้วอันที่สองก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็คือช่วยปรับผิวปรับความชุ่มชื้นให้กับผิวถูกไหมคะอ้าวสามอย่างนะคะไม่ไม่ต้องเอามากหาง่าย อันที่สามเจลว่านหางจระเข้ ที่สำเร็จแล้วด้วยจ้ะเพราะว่ายายเพ็ญไม่มีไอตัวสดๆนะคะ สรรพคุณของเจลว่านหางจระเข้พี่น้องรู้ว่าว่าเป็นอะไรรู้ไหม สรรพคุณมันหลายนะ พี่น้องหนึ่ง ช่วยรักษาอะไรจุดด่างดำบนใบหน้า ลดความมัน รักษาแผลใหม่ได้หรือรักษาแผลจากเอ้ยรักษาการอักเสบของแสงแดดเวลาเอ็งไปแดดมากๆพี่น้อง เอาอันนี้ปุเลยจ้ะพี่น้องปุไว้รู้เป็นชั่วโมงเลยมันจะเย็น แล้วมันก็จะผิวปรับผิวให้ชุ่มชื้นแล้วก็ให้ไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะลดการอักเสบของแสงแดด พี่น้องลองด้วยค่ะถ้าไปไร่ไปหน้ามาไปสวนไปทำอะไรมาก็ช่างถ้ารู้สึกว่านาร้อนๆนะแดดๆนะเอาตัวนี้ไปโปะด้วยจ้ะ ซื้อได้ค่ะตามเซเว่นทุกอย่างอยู่ในเซเว่นอยู่ในโฮมโปรอยู่ในตลาดหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะพี่น้องจ๋าอืม มีสามอย่างค่ะแต่วันนี้เป็นเอาน้ำร้อนนะคะ มาละลายละลายอะไรทั้งสามอย่างเลยเอ้ยสองอย่างก่อนอันดับแรกก็คือวาสลีนค่ะหนึ่งช้อนชาเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าอย่าทำหลายแค่นี้แหละ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ไอ้นั่นน้ำร้อนด้วยจ้ะนี่นะให้มันละลายกับน้ำร้อนครั้งที่แล้วยายเพนละลายกะเทียนไข เพราะว่ายายเพนจุดเทียนไขมันก็ได้หลายอย่างเห็นไหมจะละลายกะเทียนไขก็ได้ละลายในไมโครเวฟก็ได้แต่ไม่อยากแนะนำละลายในไมโครเวฟละลายก็น้ำร้อนดีกว่านะคะหนึ่งช้อนชาค่ะพี่น้องจ๋า อืมเห็นไหม มันจะได้เป็นน้ำขุ่นๆพอดีขุ่นเหมาะเลยแหละพี่น้องจ๋าขุ่นเหมาะเลย เสร็จแล้วนะคะนี่โอ้ย โทษทีนะคะเอามือค่ะยายเพนล้างมือมาแล้วนะคะ ต้องล้างมือด่าพี่น้องไม่ได้หรือ นี่ แล้วก็ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอีกหนึ่งช้อนชาก็พอพี่น้องไม่ต้องไปทำหลาย ทำแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันก็ไอ้นี่นะคะ ให้มันเข้ากันโทษทียายเพนเช็ดมือ มันมันพี่น้องความชุ่มชื้น สองอย่างเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคนที่ผิวมันน่ะ เพราะว่าไอตัวสองตัวนี่มันชุ่มชื้นอยู่แล้วจ้ะไอตัววาสลีนกับตัวไอ ไอน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน่ะมันชุ่มชื้น แต่ตัวว่านหางจระเข้น่ะพี่น้องมันไปลดความเขาเรียกอะไรลดความมัน มันก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ผิวมัน โดยที่ว่าไม่ต้องมันมากถูกไหมคะพี่น้องจ๋ามันก็ไปลด นี่พี่น้องเห็นไหมคนให้มันเข้ากันนะจ๊ะใช้เวลานิดหนึ่งจ้า พี่น้องเอ้ยขอบคุณนะคะที่เขามาดูนะคะแต่วันนี้นะยายเพ็ญทำคลิปหลายอันแต่ถ้ามีเวลาค่อยๆไปดูเด้อค่ะติดตามอันเก่าๆเด้อเพราะว่าที่ยายเพ็ญนะเวลามีเวลายายเพ็ญก็จะรีบทำเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะยายเพ็ญไม่ค่อยอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ยายเพ็ญก็ไม่อยู่แล้วแล้วพรุ่งนี้ดามไม่ว่างตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กว่าจะมาทำอีกทีก็วันจันทร์ยายเพ็ญเลยขยุกทำนะขยุกทำให้พี่น้อง นี่ค่ะละลายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ๋าช่วยไปดูนะคะย้อนนะคะย้อนให้ยายเพ็ญดาดื้อค่ะนี่พี่น้องพอได้คนนี่นะคนปุ๊บให้มันเป็นสีนวลๆไม่ต้องให้มันเอาจนใสเน่งหรอกพี่น้อง ไม่ต้องให้มันใสปิ้งเด้อเอาให้มันเข้ากันให้มันเป็นสีนวลๆพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ยนี่นะ เห็นไหมให้มันนวลๆอันนี้นะคะอันนี้เห็นแล้วค่ะนี่เอาแก้ว เดี๋ยวมันจะหกค่ะนี่เห็นไหมเอาแค่นวลๆคอพอพี่น้องไม่ต้องให้มันเอาจนใส กลิ้งดอก ไอ้เพนว่าพอดีเด้อุ่นๆน้ำอุ่นๆพี่น้องจ๋า เพราะว่าครีมพวกนี้เนี่ยที่เองทำมันไม่มีสารเอ่อ เอ่อไร้สารเคมีไร้สารเอ่อ อะไรบำรุงตุงแต่งอะไรที่เขา ให้เป็นสารเจือปนอะไรไม่มีค่ะอันนี้ไม่มีนะคะแล้วก็เติมเหมือนเดิมค่ะพี่น้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมว่านหางจระเข้เจลเจลว่านหางจระเข้ถ้าใครมีสดก็ไปเอาสดเลยค่ะ ใส่ไปเลยพี่น้องจ๋านี่ ช้อนหนึ่งช้อนชานะคะทุกอย่างช้อนชาค่ะทำไปเรื่อยๆถ้าใครอยากเพิ่มทำเป็นสองเป็นอาทิตย์ก็ โทษทีเดี๋ยวบางคนเขาก็นั่นเนาะนาแบบว่าเอ่อใหญ่บางคนก็นาน้อย ยายเพนนาก็เพอเวอร์นิดหนึ่งแหละกับกับกับเท่าเท่านั่นแหละก็ทำพอแต่นะพี่น้องรู้ว่าพอ เพราะว่าเองไม่ต้องเองไม่ต้องเอาว่านหางจระเข้ไปคนในน้ำร้อนนะจ๊ะไม่ต้องนะจ๊ะคนแค่สองอย่างพอระหว่างวาสลีนกับน้ำมันมะพร้าวพอจ้ะ ว่านหางจระเข้เอามาผสมที่หลังพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันนุ่ม สีขาวนวลนุ่มนวลพี่น้องจ๋าเนี่ยคนพยายามคนให้มันเข้ากันสีออกเป็นเลขนี่จอยนี่เห็นไหมจ๊ะ นี่เห็นไหม พี่น้องจ๋านี่แหละมันลดความมันได้ตัวนี้เข้าไป พี่น้องจ๋าเนี่ยคนเข้ากันเลยแล้วเอาไว้เย็นนะคะพอเย็นเราก็เอามาทา เอามาทาแล้วใส่กระปุกไว้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมนะคะมันเช็คค่ะ เอาไว้ข้างนอกหรือเอาไว้ตู้เย็นก็ได้แต่เอาไว้ตู้เย็นมันจะแข็งนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอ่าอ่าอ่าเนี่ย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไอ้พี่ว่าไว้ข้างนอกอุณหภูมิห้องเองนี่แหละ ไว้ข้างนอกเนี่ยแล้วมันจะพอดีพี่น้องจ๋านี่จ้ะเนียนพี่น้องเนียนเข้งเลยค่ะเนียนเนียนเหมาะสำหรับคนผิวมันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่เด้อให้เป็นได้ดู นุ่มนุ่มพี่น้องเนี่ย มันไม่ค่อยมันวับเหมือนกับไอ้ที่เอ่อยายเพนใส่พวกเอ่อน้ำมันอะโวคาโดหรือว่าเอ่อ น้ำมันเอ่อ rose hip หรอกเพราะอันนั้นมันชุ่มจริงๆเนาะแต่อันนี้ให้เหมาะสำหรับคนด้วยนี่ แล้วนวดไปมันก็จะชุ่มชุ่มเหมือนกันค่ะแต่มันไม่มันแวบมันไม่วาวเหมือนที่น้ำมันที่เองใส่ไอ้สูตรสูตรที่สำหรับคนหนาแห้ง อันนี้สูตรสำหรับคนหนามันนะคะพี่น้องเห็นไหมอืม นุ่มนวลพี่น้องจ๋า ทาปุด้วยค่ะ นวดจนแห้งเหมือนเดิมค่ะไม่ว่าครีมอะไรก็ช่างที่เองทำนี่นะนวดพี่น้องนวดเข้าไปมีเวลาทุกวันนี้โควิดใช่ไหมคะมีเวลาเยอะแยะพี่น้องจ๋า ลูกเต้านอนดูโทรทัศน์เองหรือว่าเองนวดเสร็จแล้วเองก็มานั่งดูฟุตบอลฟุตบอลโลกฟุตบอลอะไรนะก็กำลังมันยายเพนก็ติดตามคือกันเมื่อวานเนี่ยเองอังกฤษชนะอุ้ยมัน อังกฤษชนะชอบเยอรมันนะชอบ training เขานะพี่น้องอุ้ยเสียใจนิดหนึ่งเองว่ะอุ้ยโทษทีนะคะเจ้าชู้นิดหนึ่งไม่เป็นไรจ้ะ เจ้าชู้แต่คนอยู่ในโทรทัศน์เนาะไม่ใช่เจ้าชู้อยู่ข้างนอกจ้ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมันนุ่มมันเนียนเห็นไหม ให้ดูชัดๆนะคะ นี่ ดีมากๆเลยค่ะยุคประหยัดยุคโควิดพี่น้องเองซื้อมาแค่นี้เองใช้ได้ตั้งนาน สามอย่างลงทุนไม่แพงด้วย เจลว่านหางจระเข้พยายามหาไอ้ที่มันแบบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหาของสดได้ยิ่งดีเอามาปั่นเดี๋ยวพี่น้องเอามาใส่ตอนหลัง เห็นไหมพี่น้องจะให้ดูที่นั่น ชอบดิยายเพนนะ ถึงยายเพนผิวแห้งได้ยายเพนก็สลับกันเด้พี่น้องจ๋า นี่ เสร็จแล้วทาเลยค่ะทาเสร็จแล้วก็ทาครีมกันแดดอย่าลืมเด็ดขาดค่ะทาครีมกันแดดห้าสิบบวก นวดพี่น้องอย่าทาทีเดียวอย่าเป็นบอกแล้วทาอะไรก็ช่างทาสามโปะสาม อย่าโปะทีเดียวโปะทีเดียวมันก็ อะไรรู้ไหมมันก็ชุ่มแค่ตรงนั้นนิดหนึ่งพี่น้องจ๋าโปะสามไปเลยรู้ไหมพี่น้องจ๋าคนที่ผิวดีนะ เขามีอะไร รู้ไหมคะ คนที่ผิวดีนะคะเขาผิวหนาดีเนี่ยเขาขยันทาครีม พี่น้องรู้ไหมเขาขยันทาครีมอืม โทษทีได้ไปเย็บเป็นออกมาลูกอย่างนี้หนึ่งปอเย็บเป็นอย่างนี้โทษทีค่ะพี่น้องรู้ไหมสรรพคุณของอ่าเจลว่านหางจระเข้มีอีกอันหนึ่งอะไรรู้ไหมคะ ทำให้ผมเงางาม เพราะว่ามันมีสรรพคุณคล้ายเคราตินอุ้ยเพิ่งไปอ่านมาเจอจ้ะเห็นไหมลองด้วยค่ะลูบผมไปเลยยายเพนก็มีปัญหาเรื่องผมเดี๋ยวยายเพนจะลองเพราะยายเพนอ่านเจอก่อนที่จะมาทำนี่นะปกติยายเพนก็อ่านในเรื่องครีมอย่างเดียว มันไปเจอไอ้ที่ว่าสรรพคุณของของของไอ้เจลว่านหางจระเข้น่ะทำให้ผมเงางามสรรพคุณคล้ายเคราตินไอ้ย่านะเห็นไหมพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะถ้ามาอยากทำครีมตัวนี้หรือว่านาเดดเผาแดดเดดเผาอะไรมานะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะเอานี่เลยชโลมเลยค่ะ ชโลมหลายๆด้วยค่ะชโลมเซ็ตเรียบร้อยนอนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวนวดพี่น้องจ๋านวดเด้อ เสร็จแล้วก็พอกลางคืนหรือกลางวันอันนี้กลางคืนกลางวันก็ได้หมดนะคะครีมนี่นะคะแล้วก็เอามาทานะคะ อย่าลืมค่ะนวดหลายๆครั้ง และสุดท้ายก็ครีมกันแดดเหมือนเดิม และสุดท้ายก็คือขอบคุณที่เข้ามาชมและติดตามยายเพ็ญพนมรุ้งเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะอย่าลืมไปกดดูไอ้ที่ย่อนๆมานะคะวันนี้ยายเพ็ญทำทั้งสี่คลิปเนี่ย ขอบคุณนะคะพี่น้องบางปะโอนจ๋าราตรีสวัสดิ์นะคะตอนนี้ประเทศนอร์เวย์จะสี่ทุ่มแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะอุ้ยอย่าลืมนะคะถ้าแพ้อย่าใช้เด้อค่ะ ประจำเลยให้ทดลองก่อน ถ้าแพ้เป็นผื่นห้ามใช้เด็ดขาดพี่น้องจ๋า เกือบลืมพูดคำนี้แล้วพี่น้องจะมาเสียงดังใส่ยายเพ็ญแหละอุ้ยขอบคุณนะคะอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ายายเพ็ญพนมรุ้งมาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อ้าวนะอ่าวันนี้จะทำอ่าคลิปสุดท้ายก่อนนะคะ ไม่ใช่คลิปสุดท้ายของของทั่วไปนะคะคลิปสุดท้ายของวันนี้จ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายเพ็ญพนมรุ้งกับภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิมจ้ะ แต่วันนี้ยายเพ็ญจะมาทำครีมให้สำหรับคนผิวมัน เห็นไหม มันก็มีเองจะทำให้คนที่ผิวแห้งๆก็ไม่ได้นะพี่น้องเนาะเผื่อคนผิวมันด่านี่วันนี้ยายเพ็ญเปลี่ยนชุดด้วยค่ะเนี่ยค่ะ พี่น้องรู้ไหมจ๊ะว่า คนผิวมันเนี่ยบางทีเขาก็ เขามีอะไรนะเขาเรียก ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่ค่อยเป็นฝ้าเป็นกระเป็นฝ้าเนาะเพราะว่าคุณมีน้ำมันบนใบหน้าหรือผิวชุ่มชื้นเอาพูดง่ายๆเถอะ ที่นี่ยายเพ็ญก็เลยจะลองมาพาทำว่าเอาสูตรง่ายๆสามสูตรทำเองยุคโควิดยุคประหยัดค่ะอันนี้ทำเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เขา มาติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดช่วยกดไลค์ช่วยอะไรด้วยนะคะ ช่วยยายเพ็ญดา จะได้มีกำลังใจไปไอ้ทำคลิปอื่นๆด้วยไปนะคะ เอาเป็นอันว่านะคะพี่น้องจ๋านี่ยายเพ็ญนะคะไม่ไม่นะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะเดี๋ยวโทษทีนะคะไปเอาน้ำร้อนก่อนค่ะ อู้เสียวกันด้วยนี่เสียวนะคะ มาจ้ะน้ำร้อน เอาน้ำร้อนเลยเพราะว่ายายเพ็ญจะละลาย ละลายครีม นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะมีสามอย่างพี่น้องจ๋าขอเป็นแค่สามอย่าง นี่แหละเอาสองถึงสามอย่างพอพี่น้องมีอะไรไหมคะอันดับแรกก็คือเอาง่ายๆก่อน อันนี้นางเอกของเรื่องวันนี้ค่ะก็คือวาสลีน วาสลีนก็คุณพี่น้องก็รู้อยู่แล้วว่ามีสรรพคุณปรับผิวให้เนียนนุ่ม คนที่ผิวแห้งผิวไหลใช่วาสลีนถูกไหมคะ แล้วอันที่สองก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็คือช่วยปรับผิวปรับความชุ่มชื้นให้กับผิวถูกไหมคะอ้าวสามอย่างนะคะไม่ไม่ต้องเอามากหาง่าย อันที่สามเจลว่านหางจระเข้ ที่สำเร็จแล้วเด้อจ้ะเพราะว่ายายเพ็ญไม่มีไอตัวสดๆนะคะ สรรพคุณของเจลว่านหางจระเข้พี่น้องรู้ว่าเป็นอะไรรู้ไหม สรรพคุณมันหลายนะ พี่น้องหนึ่ง ช่วยรักษาอะไรจุดด่างดำบนใบหน้า ลดความมัน รักษาแผลใหม่ได้หรือรักษาแผลจากเอ้ยรักษาการอักเสบของแสงแดดเวลาเองไปแดดมากๆพี่น้อง เอาอันนี้ปุเลยจ้ะพี่น้องปุไว้รู้เป็นชั่วโมงเลยมันจะเย็น แล้วมันก็จะผิวปรับผิวให้ชุ่มชื้นแล้วก็ให้ไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะลดการอักเสบของแสงแดด พี่น้องลองด้วยค่ะถ้าไปไร่ไปหน้ามาไปสวนไปทำอะไรมาก็ช่างถ้ารู้สึกว่านาร้อนๆนะแดดๆนะเอาตัวนี้ไปโปะด้วยจ้ะ ซื้อได้ค่ะตามเซเว่นทุกอย่างอยู่ในเซเว่นอยู่ในโฮมโปรอยู่ในตลาดหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะพี่น้องจ๋าอืม มีสามอย่างค่ะแต่วันนี้เป็นเอาน้ำร้อนนะคะ มาละลายละลายอะไรทั้งสามอย่างเลยเอ้ยสองอย่างก่อนอันดับแรกก็คือวาสลีนค่ะหนึ่งช้อนชาเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋า อย่าทำหลายแค่นี้แหละ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ไอ้นั่นน้ำร้อนด้วยจ้ะนี่นะให้มันละลายกับน้ำร้อนครั้งที่แล้วยายเพ็ญละลายกะเทียนไข เพราะว่ายายเพ็ญจุดเทียนไขมันก็ได้หลายอย่างเห็นไหมจะละลายก็เทียนไขก็ได้ละลายในไมโครเวฟก็ได้แต่ไม่อยากแนะนำละลายในไมโครเวฟละลายก็น้ำร้อนดีกว่านะคะหนึ่งช้อนชาค่ะพี่น้องจ๋า อืมเห็นไหม มันจะได้เป็นน้ำขุ่นๆพอดีขุ่นเหมาะเลยแหละพี่น้องจ๋าขุ่นเหมาะเลย เสร็จแล้วนะคะนี่โอ้ย โทษทีนะคะเอามือค่ะยายเพ็ญล้างมือมาแล้วนะคะ ต้องล้างมือด่าพี่น้องไม่ได้เด้อ นี่ แล้วก็ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอีกหนึ่งช้อนชาก็พอพี่น้องไม่ต้องไปทำหลาย ทำแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันก็ไอ้นี่นะคะ ให้มันเข้ากันโทษทียายเพ็ญเช็ดมือ มันมันพี่น้องความชุ่มชื้น สองอย่างเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคนที่ผิวมันน่ะ เพราะว่าไอตัวสองตัวนี่มันชุ่มชื้นอยู่แล้วจ้ะไอตัววาสลีนกับตัวไอ ไอน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน่ะมันชุ่มชื้น แต่ตัวว่านหางจระเข้น่ะพี่น้องมันไปลดความเขาเรียกอะไรลดความมัน มันก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ผิวมัน โดยที่ว่าไม่ต้องมันมากถูกไหมคะพี่น้องจ๋ามันก็ไปลด นี่พี่น้องเห็นไหมคนให้มันเข้ากันนะจ๊ะใช้เวลานิดหนึ่งจ้า พี่น้องเอ้ยขอบคุณนะคะที่เขามาดูนะคะแต่วันนี้นะยายเพ็ญทำคลิปหลายอันแต่ถ้ามีเวลาก็ค่อยๆไปดูเด้อค่ะติดตามอันเก่าๆเด้อเพราะว่าที่ยายเพ็ญนะเวลามีเวลายายเพ็ญก็จะรีบทำเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะยายเพ็ญไม่ค่อยอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ยายเพ็ญก็ไม่อยู่แล้วแล้วพรุ่งนี้ดามไม่ว่างตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กว่าจะมาทำอีกทีก็วันจันทร์ยายเพ็ญเลยขยุกทำนะขยุกทำให้พี่น้อง นี่ค่ะละลายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ๋าช่วยไปดูนะคะย้อนนะคะย้อนให้ยายเพ็ญดาดื้อค่ะนี่พี่น้องพอได้คนนี่นะคนปุ๊บให้มันเป็นสีนวลๆไม่ต้องให้มันเอาจนใสเน่งหรอกพี่น้อง ไม่ต้องให้มันใสปิ้งเด้อเอาให้มันเข้ากันให้มันเป็นสีนวลๆพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ยนี่นะ เห็นไหมให้มันนวลๆอันนี้นะคะอันนี้เห็นแล้วค่ะนี่เอาแก้ว เดี๋ยวมันจะหกค่ะนี่เห็นไหมเอาแค่นวลๆคอพอพี่น้องไม่ต้องให้มันเอาจนใส กลิ้งดอก ไอ้เพ่นว่าพอดีเด้อุ่นๆน้ำอุ่นๆพี่น้องจ๋า เพราะว่าครีมพวกนี้เนี่ยที่เองทำมันไม่มีสาร ไร้สารเคมีไร้สาร อะไรบำรุงตุงแต่งอะไรที่เขา ให้เป็นสารเจือปนอะไรไม่มีค่ะอันนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็เติมเหมือนเดิมค่ะพี่น้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมว่านหางจระเข้เจลเจลว่านหางจระเข้ถ้าใครมีซดก็ไปเอาซดเลยค่ะ ใส่ไปเลยพี่น้องจ๋านี่ ช้อนหนึ่งช้อนชานะคะทุกอย่างช้อนชาค่ะทำไปเรื่อยๆถ้าใครอยากเพิ่มทำเป็นสองเป็นอาทิตย์ก็ โทษทีเดี๋ยวบางคนเขาก็นั่นเนาะนาแบบว่าเอ่อใหญ่บางคนก็นาน้อย ยายเพนนาก็เพอเวอร์นิดหนึ่งแหละกับกับกับเท่าเท่านั่นแหละก็ทำพอแต่นะพี่น้องรู้ว่าพอ เพราะว่าเองไม่ต้องเองไม่ต้องเอาว่านหางจระเข้ไปคนในน้ำร้อนนะจ๊ะไม่ต้องนะจ๊ะคนแค่สองอย่างพอระหว่างวาสลีนกับน้ำมันมะพร้าวพอจ้ะ ว่านหางจระเข้เอามาผสมที่หลังพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันนุ่ม สีขาวนวลนุ่มนวลพี่น้องจ๋าเนี่ยคนพยายามคนให้มันเข้ากันสีออกเป็นเลขนี่จอยนี่เห็นไหมจ๊ะ นี่เห็นไหม พี่น้องจ๋านี่แหละมันลดความมันได้ตัวนี้เข้าไป พี่น้องจ๋าเนี่ยคนเข้ากันเลยแล้วเอาไว้เย็นนะคะพอเย็นเราก็เอามาทา เอามาทาแล้วใส่กระปุกไว้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมนะคะมันเช็คค่ะ เอาไว้ข้างนอกหรือเอาไว้ตู้เย็นก็ได้แต่เอาไว้ตู้เย็นมันจะแข็งนิดนึงเพราะว่ามันเป็นอ่าอ่าอ่าเนี่ย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไอ้พินว่าไว้ข้างนอกอุณหภูมิห้องเองนี่แหละ ไว้ข้างนอกเนี่ยแล้วมันจะพอดีพี่น้องจ๋านี่จ้ะเนียนพี่น้องเนียนเข่งเลยค่ะเนียนเนียนเหมาะสำหรับคนผิวมันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่เด้อให้เป็นได้ดู นุ่มนุ่มพี่น้องเนี่ย มันไม่ค่อยมันวับเหมือนกับไอ้ที่เอ่อยายเพนใส่พวกเอ่อน้ำมันอะโวคาโดหรือว่าเอ่อ น้ำมันเอ่อ rose hip หรอกเพราะอันนั้นมันชุ่มจริงๆเนาะแต่อันนี้ให้เหมาะสำหรับคนด้วยนี่ แล้วนวดไปมันก็จะชุ่มชุ่มเหมือนกันค่ะแต่มันไม่มันแวบมันไม่วาวเหมือนที่น้ำมันที่เองใส่ไอ้สูตรสูตรที่สำหรับคนหน้าแห้ง อันนี้สูตรสำหรับคนหน้ามันนะคะพี่น้องเห็นไหมอืม นุ่มนวลพี่น้องจ๋า ทาปุด้วยค่ะ นวดจนแห้งเหมือนเดิมค่ะไม่ว่าครีมอะไรก็ช่างที่เองทำนี่นะนวดพี่น้องนวดเข้าไปมีเวลาทุกวันนี้โควิดใช่ไหมคะมีเวลาเยอะแยะพี่น้องจ๋า ลูกเต้านอนดูโทรทัศน์เองดูว่าเองนวดเสร็จแล้วเองก็มานั่งดูฟุตบอลฟุตบอลโลกฟุตบอลอะไรนะก็กำลังมันยายเพนก็ติดตามคือกันเมื่อวานเนี่ยเองเองอังกฤษชนะอุ้ยมัน อังกฤษชนะชอบเยอรมันนะชอบ training เขานะพี่น้องอุ้ยเสียใจนิดหนึ่งเองว่ะอุ้ยโทษทีนะคะเจ้าชู้นิดหนึ่งไม่เป็นไรจ้ะ เจ้าชู้แต่คนอยู่ในโทรทัศน์เนาะไม่ใช่เจ้าชู้อยู่ข้างนอกจ้ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมันนุ่มมันเนียนเห็นไหม ให้ดูชัดๆนะคะ นี่ ดีมากๆเลยค่ะยุคประหยัดยุคโควิดพี่น้องเองซื้อมาแค่นี้เองใช้ได้ตั้งนาน สามอย่างลงทุนไม่แพงด้วย เจลว่านหางจระเข้พยายามหาไอ้ที่มันแบบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหาของสดได้ยิ่งดีเอามาปั่นเดี๋ยวพี่น้องเอามาใส่ตอนหลัง เห็นไหมพี่น้องจะให้ดูที่นั่น ชอบดิยายเพนนะ ถึงยายเพนผิวแห้งได้ยายเพนก็สลับกันเด้พี่น้องจ๋า นี่ เสร็จแล้วทาด้วยค่ะทาเสร็จแล้วก็ทาครีมกันแดดอย่าลืมเด็ดขาดค่ะทาครีมกันแดดห้าสิบบวก นวดพี่น้องอย่าทาทีเดียวยายเพนบอกแล้วทาอะไรก็ช่างทาสามโปะสาม อย่าโปะทีเดียวโปะทีเดียวมันก็ อะไรรู้ไหมมันก็ชุ่มแค่ตรงนั้นนิดหนึ่งพี่น้องจ๋าโปะสามไปเลยรู้ไหมพี่น้องจ๋าคนที่ผิวดีนะ เขามีอะไร รู้ไหมคะ คนที่ผิวดีนะคะเขาผิวหนาดีนะเขาขยันทาครีม พี่น้องรู้ไหมเขาขยันทาครีมอืม โทษทีได้ไปเย็บเป็นออกมาลูกอย่างนี้หนึ่งพอเย็บเป็นอย่างนี้โทษทีค่ะพี่น้องรู้ไหมสรรพคุณของอ่าเจลว่านหางจระเข้มีอยู่อันหนึ่งอะไรรู้ไหมคะ ทำให้ผมเงางาม เพราะว่ามันมีสรรพคุณคล้ายเคราตินอุ้ยเพิ่งไปอ่านมาเจอจ้ะเห็นไหมลองด้วยค่ะลูบผมไปเลยยายเพนก็มีปัญหาเรื่องผมเดี๋ยวยายเพนจะลองเพราะยายเพนอ่านเจอก่อนที่จะมาทำนี่นะปกติยายเพนก็อ่านในเรื่องครีมอย่างเดียว มันไปเจอไอ้ที่ว่าสรรพคุณของของของไอ้เจลว่านหางจระเข้น่ะทำให้ผมเงางามสรรพคุณคล้ายเคราตินไอ้ย่านะเห็นไหมพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะถ้ามาอยากทำครีมตัวนี้หรือว่านาเดดเผาแดดเดดเผาอะไรมานะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะเอานี่เลยชโลมเลยค่ะ ชโลมหลายๆด้วยค่ะ ชโลมเซ็ตเรียบร้อยนอนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ค่อยว่ากันแล้วนวดพี่น้องจ๋านวดเด้อ เสร็จแล้วก็พอกลางคืนหรือกลางวันอันนี้กลางคืนกลางวันก็ได้หมดนะคะครีมนี่นะคะแล้วก็เอามาทานะคะ อย่าลืมค่ะนวดหลายๆครั้ง และสุดท้ายก็ครีมกันแดดเหมือนเดิม และสุดท้ายก็คือขอบคุณที่เข้ามาชมและติดตามยายเพ็ญพนมรุ้งเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะอย่าลืมไปกดดูไอ้ที่ย่อนๆมานะคะวันนี้ยายเพ็ญทำทั้งสี่คลิปเนี่ย ขอบคุณนะคะพี่น้องบางปะโอนจ๋าราตรีสวัสดิ์นะคะตอนนี้ประเทศนอร์เวย์ก็สี่ทุ่มแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะอุ้ยอย่าลืมนะคะถ้าแพ้อย่าใช้เด้อค่ะ ประจำเลยให้ทดลองก่อน ถ้าแพ้เป็นผื่นห้ามใช้เด็ดขาดพี่น้องจ๋า เกือบลืมพูดคำนี้แล้วพี่น้องจะมาเสียงดังใส่ยายเพ็ญแหละอุ้ยขอบคุณนะคะอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ